กำลังทอดไก่ มาดูเมนูที่ญาญ่ากินนะ กินอะไรคะ สลัดไก่ทอด
เส้นอยู่บ่มึงหัวให้หยัง
ใบข้างล่างก็มีแตงกวา มีหอมหัวใหญ่บ่แล้วก็มีมะเขือเทศ ราดซอสมายองเนสอุ้ยน่ากินมากกำลังทอดร้อนๆจ้า รับสมัครผู้รับเหมาหลายอัตรา ก็ทอดไปเรื่อยๆ แต่ว่าโครงไก่ยังไม่ทอด เด็กกำลังเลิกเรียน ลูกชิ้นไม้ละ5นะจ๊ะ ไก่ไม้ละ10 บาท Healthy เนาะ สลัดไก่กินกับไก่ทอดพี่น้อง กรอบดีคัก ยำเลยปะเนาะ
ก็คือข้าวไม่ดี
แค่ไม่ดีค่ะ นี่ก็กำลังทอด ไก่แผ่น ไก่แผ่น รับสมัครลูกค้าหลายอัตราจ้า ทอดแล้วก็เวลามันสิสุก หรืออะไรที่แล้วเขาค่อยเร่งไฟขึ้นไล่น้ำมัน โอ้แซ่บเสย คือเห็นไหมสิมาทำมัน ห่อนบ่นี่ โอเคเลยทางนอนนั่นล่ะ ชิมหนึ่งคำ
กดเอาเหมือนกดแดงๆหรอบ่
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว มีทั้งหอมหัวใหญ่ มีทั้งแตงกวา ซอส อร่อยมาก ค่ะกำลังมาก ลูกชายหมูไปหน่อยไงเป็นบาร์แล้วเด็กๆกำลังเลิกเรียนเฮ้ยนะฮะโอ้ปากกาบ่พกเนาะพกเครื่องคีบโพดโพรับสมัครลูกค้ารายอัตราจ้ะลูกค้า VIP ธรรมดา มาตรฐาน รับสมัครลูกค้ารายอัตราจ้า รับสมัครลูกค้าหลายอัตราจ้า ทำหูกำลังทอด ย่าก็กำลังทำกับข้าวตอนเย็น ไปซื้อผักกาดมาสองใส่ต้มจืด กำลังตำน้ำพริกกะปิ อันนี้เป็นของหวานเขาจะเอามาขาย รวมมิตร 10 บาท ถุงละ 10 โอ้ ได้แบบหลาย ทอด ทอด หญิงแกร่ง <laughs> ถึก สวยถึกและบึกบึนค่ะ เออ ซีอีโอก็นั่งซี้นิ้วอย่างเดียว ถ้าพวกกะกำลังหาข้าวให้พ่อใหญ่กิน โอ้ย ขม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  ปิดร้านแล้วจ้า หมดแล้ว ไม่ยังดอกเฮ็ดน้อย เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ อาหารแลงนี้จ้า น้ำพริกกะปิ ผัดผักบุ้ง ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ แล้วก็ต้มจืด ฝีมือยาย่า นี่ ใส่คำยังไงด้วยครับ <laughs> รีวิว ผัดผักบุ้ง
อร่อยไหม กรึบๆ อร่อยยกมือสิ อร่อยไหม ยกมือ
นี่ อร่อย หิวแล้ว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวจ้า
แจ่วกะปิเผ็ดนั่นจะบอกให้
พริกกะปิ วิสตอ มีสตอ
กินสตอนี่เหม็นข้ามคืน
<laughs>
มาเหี่ยวนี่ โอ้ย
เหม็นนี่เลย
เหม็นหอด
แต่อร่อยไง
หอดเอื้อมออกมานะ
เหม็นหอดเยี่ยวหมดแล้ว
บ่กินแจ่วกะปิ
ไข่เจียว มาจ้ะ นี่ มินิมอล นี่ก็มินิมอล โอ้นะ เชฟก็นั่งเบิ่งคนกินเพราะว่าอิ่มอยู่ มากินนำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ บ๊ายบาย